น้องจ๋า เบิ่งดอกเห็ด เห็นบ่จ้า ดอกแบบงามเลยจ้าพี่น้อง เบิ่ง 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 อุ้ย ตุปุ เบิ่ง เบิ่ง สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า กะมาพ้อกับพัด Madam Bannok Channel อีกคือเก่าจ้า มื้อนี้เข้าป่าจ้าพี่น้องจ้า กวนอันแฟนหลายมื้อแล้วให้พาเข้าป่า แต่ว่าฝนตกเนาะจ้า มื้อนี้ แต่ว่าพัดกะย่างเข้ามาสักพักแล้วล่ะ ว่าสำรวจว่ามันจะมีเห็ดบ่ ถ้าบ่มีพัดก็จะบ่เฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งจ้า บัดนี้พอดีพัดพ้อ ย่างมาพ้อสองสามดอกแล้วมันเฒ่า พัดก็เลยบ่ถ่ายจ้า แต่ว่าตอนนี้พัดเจอเห็ดดอกแรกของปีจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวพัดสิพาไปเบิ่งเนาะจ้า ดีใจหลายจ้าพี่น้องจ้า ฝนตก บ่ได้ไปไสมาไสเลยพี่น้อง มื้อนี้บ่ตกก็เลยถือโอกาสจ้า พี่น้องจ้า เบิ่งดอกเห็ด เห็นบ่จ้า ดอกแบบงามเลยจ้าพี่น้อง เบิ่ง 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 อุ้ย ตุปุ เบิ่ง เบิ่ง มันคืออยู่เลิกแท้ล่ะพี่น้อง โอ้ย หักซ้ำ อุ้ย เบิ่งพี่น้อง ถมเพิ่นไว้คือเก่า ปีหน้าเพิ่นจะได้ขึ้นอีก <laughs> นี่จ้ะ ดอกงามตุปุเลยพี่น้อง เดี๋ยวพัดสิพาย่างหาเบิ่งอีกเนาะจ้ะ เผื่อมีหมู่เพิ่นใกล้ๆ นี่จ้ะ พัดเพิ่งได้เห็ดดอกเดียว <laughs> ปีนี้ทั้งปีละจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเราไปหากันต่อ ไปจ้า ย่างต่อ อันนี้เห็ดหยังล่ะพี่น้อง บ่แม่นเห็ดกินดอก คิดว่า จ้ะ บ่แม่น พ้ออีกแล้วพี่น้อง นั่นสองดอก แต่ว่า คือสิบ่เอาดอกจ้า อันทากกิน ฮอยทากกิน แต่เสียดายพี่น้องเอ้ย ทั้งขาวทั้งอวบ แน่ละทากกิน Why they eat?
I find three or four, but they're very ugly.
Same.
มาหาเห็ดเหลืองจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้พ้อจักดอกอยู่
And then really big, but
โอน
Eat them.
อุ๊ย เร็ว นู่น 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 Think, but maybe cannot eat. ไปจ้า พัดแนมเห็นแล้ว แต่ว่าบ่รู้ว่าสิแม่นเห็ดกินได้บ่เนาะจ้า <laughs> แนมเห็นแต่ไกลๆ ตากะแฮงบ่ดีจ้าพี่น้องจ้า กินได้อยู่จ้า แต่ว่าเพิ่นเฒ่าล่ะ พัดก็บ่เอา ได้โอน นี่ก็เห็ดผึ้ง แต่ว่าเห็ดผึ้งอันนี้พัดก็บ่กล้ากินจ้า เพราะว่าพัดบ่เคยเก็บ แล้วก็พัดบ่รู้เนาะว่ามันกินได้บ่ได้ ถ้าแม่นบ้านเฮาก็จะน่าจะกินได้อยู่ล่ะ แต่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะจ้าพี่น้องจ้า เก็บเห็ดกะระมัดระวังจ้า อันนี้คือเห็ดน้ำหมากจ้า หลายคนเพิ่นก็กิน แต่ว่าพัดกะบ่กิน เพราะว่าแฟนพัดเพิ่นบ่มั่นใจ เพิ่นก็บ่ให้กินจ้า <laughs> พัดก็บ่กล้ากินคือกันล่ะวะ กินแต่เห็ดที่อันคนเพิ่นกินประจำ แล้วก็ที่เจ้าของเคยกินนะจ้าพี่น้องจ้า เห็ดน้ำหมากก็หลายเด้พี่น้อง แต่ว่าฝรั่งเขาบ่ค่อยนิยมกินเนาะ อุ้ย พี่น้อง นี่ดอกบักใหญ่หนึ่ง ป๊าด แต่ว่ามันเฒ่าพี่น้อง นี่ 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 เฒ่า นั่นดอกหนึ่ง โอ้ย เฒ่า มาหว่างสองสามมื้อที่แล้วนั่นคือสิพอดีจ้าพี่น้อง They old, darling. Two, three. โอ้ย เสียดายครับพี่น้อง ว้าย ตุปุ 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 พี่น้อง โอ้ย <laughs> แม่นเห็ดกินได้อีกบ่ละบาดนี้ เอา เอา ลุ้นๆ พี่น้อง นี่ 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 อุ้ย อ่อนซ้อนดอกเพิ่นเด้บาดนี้ เพี้ย <laughs> ดอกแบบงามเลยพี่น้อง เดี๋ยวพัดหาย่างเลาะอีกก่อนเนาะจ้ะ บ่ได้เห็ดดอกจ้าพี่น้องจ๋า จักเขาเจ้าไปเก็บอยู่ไสดอก <laughs> ได้น้อยหนึ่ง แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ออกดอกจ้า เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งอีกจักหน่อยจ้า อันผู้เขาเจ้าได้เห็ดหลายๆ จ้า เขาเจ้าไปเก็บไสจ้าพี่น้องจ้า หม่องนี้พวกพัดเคยมาเก็บเห็ด อัน เห็ดหน้าหนาวนะจ้า อันนี้ก็กินบ่ได้พี่น้อง พวกพัดมาเก็บอยู่นี่นะได้หลายอยู่ แต่ว่าอันนี้อันมาเก็บนี่จ้ะได้นิดนึง จักหน่อยก็กลับแล้วล่ะจ้าพี่น้องจ้า หาอีกจักหน่อย ถ้าบ่ได้ก็สิกลับ <laughs> ได้เห็ดอัน เห็ดเหลือง เห็ดมันปูเนาะจ้า ภาษาสวีเดนก็คันตาแลนเนาะ แล้วก็ได้เห็ดผึ้ง หาเลาะอีกจักหน่อยก็กลับแล้วล่ะจ้าพี่น้อง อันนี้เห็ดน้ำหมากจ้า แฟนพัดตัวเพิ่นได้เห็ดเหลือง เห็ดมันปู พัดได้สองสามดอก พัดบ่ได้หลาย เห็ดมันปูอันสิเอาไปเฮ็ดผัดเนย เฮ็ดแซนด์วิชเนาะจ้ะ แซ่บ วันอาทิตย์กะหมู่ชวนไปอีกจ้ะพี่น้อง เก็บเห็ด แต่ว่าบ่รู้ว่าพัดจะได้ไปบ่ เพราะว่าขาพัดพลิกมานี่ 2 อาทิตย์แล้วบ่ทันได้เซา นี่ก็ย่าง ย่างหานเคเยกเคเยกอยู่พี่น้อง ก็อยากมา <laughs> แฟนน่ะจ่มจ่มอยู่ เจ็บปานใดก็อยากมาเพิ่นนะ เอาก็มันอยากเก็บเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ แนวมักหั้นนะ เจ็บปานใดก็อดเอา ข้อขาพลิกจ้ะพี่น้อง จ้ะ เดี๋ยวพัดขอย่างเลาะเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนนะจ้ะ ว่าสิได้บ่ ถ้าบ่ได้ก็สิกลับแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ปิด สามีเอิ้นเก็บเห็ดจ้ะพี่น้องจ้า แล้วสิพาไปเบิ่งเห็ดเหลือง <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นเห็นหลาย เพิ่นเลยเอิ้นว่าซั่น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจ้ะ เห็ดมันปูจ้ะพี่น้อง
Up here maybe can find some.
เอา เพิ่นเอิ้นแต่ว่าเพิ่นเก็บแล้วพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวหาอีกจักหน่อยก่อนจ้ะ <laughs> Same there I find also.
And go that way back if you find again. Around here have many mushroom.
อ๋อ นี่จ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันเฒ่า อันนี้เห็ดเผิ้งเนาะจ้ะ
Have to keep good eye. They very hiding.
นี่จ้าพี่น้อง เพิ่นลี้จ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า เห็ดมันปู เอาไปผัดเนย เฮ็ดอันแซนด์วิชเนาะจ้า แซ่บ แล้วก็ผัดน้ำมันหอยก็แซ่บจ้าพี่น้อง เห็ดอันนี้ นี่ เพิ่นมาขึ้นอยู่ใต้อันมอสเนาะจ้า เห็ดอันนี้อันแฟนพัดเพิ่นกินอยู่ ต้องเบิ่งดีๆ จ้า ขึ้นลี้อยู่นำใต้มอส ได้เห็ดหยังที่กินได้เอาเบิดละจ้ามื้อนี้ <laughs> หายากหาซา ผู้เพิ่นได้หลายก็หลายหลายเด้พี่น้องเห็ดนะ แต่ว่าพัดอันบ่ทันได้เก็บเห็ดปีนี้ นี่ก็แม่นจ้าพี่น้องจ้า แต่ว่าอันนี้เพิ่นดอกน้อย จ้ะ แฟนพัดเพิ่นเก็บแต่เห็ดอันนี้ เห็ดเผิ้งเพิ่นก็บ่เก็บให้ เพิ่นเอิ้น แต่เพิ่นบ่เก็บ <laughs> ลี้ดีดีจ้าพี่น้องจ้า เห็ดก็ได้ โอ้ย ให้เก็บแหน่เถาะ บ่เก็บหลายดอกจ้า <laughs> เก็บแต่พอไปกินเนาะ สิไปเฮ็ดอันผัดเนย เฮ็ดแซนด์วิชให้คุณชาย ลาวมักกินจ้า ฮอดหน้าก็พาเก็บอยู่ เห็นอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า เขาเจ้าเก็บเห็ดเผิ้ง พัดก็สิเก็บเห็ดนี่แหละ แต่ว่าอันนี้อยู่ตลาดแพงเด้อจ้ะ เห็ดมันปู เห็ดเผิ้งกะส่วนมากมีแต่คนไทยล่ะจ้ะกิน คานยูวาน แต่ถ้าอันมันปูเพิ่นมีขายตามตลาดจ้ะ โลหนึ่งก็หลายร้อยอยู่
Much we need because they very hiding.
Yeah. เก็บได้ส่ำเห็นล่ะจ้ะ
They very like moss because that easy for them to hide.
นี่จ้ะป่า เดี๋ยวพัดกะขอเก็บก่อนเนาะจ้ะ ถ้านั่นเห็นงามๆ จั่งสิถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะ อันนี้โดนๆ จั่งพ้อดอกหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวค่อยมาพ้อกันเนาะจ้ะ จ้าพี่น้องจ้า กะบ่ได้หลายเนาะจ้ะ ได้อิ่มสองคนนี่ล่ะจ้ะ แกงก็สิได้แกงหน่อยนึงเนาะจ้ะเนาะ <laughs> บ่ได้หลาย จ้าพี่น้องจ้า อันว่าสิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดม่วนๆ ม่วนๆ กะเห็ดบ่ค่อยหลายจ้ะ หม่องพัดไป จักเขาเจ้าไปเก็บอยู่ไสเนาะจ้ะ พัดก็บ่รู้จ้ะ มื้อนี้พัดกะพาพี่น้องเข้าป่านิดๆ หน่อยๆ เนาะจ้ะ จั่งใดพัดก็ฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดซับสไครบ์ให้พัดนำแหน่เด้อจ้ะ มื้อนี้พัดขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ